ยืดอายุรถ EV ด้วย DC Home Charger 7 กิโลวัตต์เกี่ยวกันยังไง เดี๋ยวไปดู หลายคนที่ใช้รถ EV ก็มักจะคิดว่าชิ้นส่วนที่จะพังและเสื่อมก่อนนั่นก็คือแบตเตอรี่ไม่ก็มอเตอร์ ตอบเลยว่าคิดผิดถนัด เพราะชิ้นส่วนที่จะพังก่อนของรถ EV นั่นก็คือ On Board Charger หรือ OBC หรือบางคนอาจจะเรียกว่า CDU ก็ได้ อ้าว แล้วทำไมเป็น On Board Charger ที่พังก่อน ถ้าบอก On Board Charger นะ เวลาขับรถก็ทำงาน และเวลากลับมาบ้านเราเสียบชาร์จก็ทำงาน อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่ทำงานและมีความร้อนสะสมเป็นเวลานานมักจะเสื่อมและพังก่อน ซึ่งหน้าที่หลักของ On Board Charger นะก็คือแปลงไฟกระแสสลับตามบ้านให้กลายเป็น DC แรงดันสูงชาร์จเข้าแบตเตอรี่สู่รถของเรานี่เอง ซึ่งส่วนใหญ่จะ built-in มา 3 ฟังก์ชันหรือ 3 in 1 นะก็คือ On Board Charger DC DC ก็คือแปลงไฟกระแสตรงแรงดันสูงเป็นแรงดันต่ำ 12 โวลต์ชาร์จแบตเตอรี่ลูกเล็ก แล้วก็ PDU ตัวกระจายไฟ ส่วนบางยี่ห้ออย่าง BYD นะ อันนี้เป็น 8 in 1 พังทีก็ต้องบอกว่าชุดใหญ่ราคาเป็นแสน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยสิ่งนี้นะ DC Home Charger 7 กิโลวัตต์ก็คือเป็นการชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่โดยตรง โดยไม่ผ่าน On Board Charger เพราะตัวนี้เป็นหัวชาร์จ DC แต่กำลังไฟอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์เรามาเปรียบเทียบข้อดีนะระหว่าง AC และ DC ว่าชาร์จเป็นยังไง เริ่มจากเครื่องชาร์จ AC 7 กิโลวัตต์ก่อนและกันนะ อันนี้จ่ายไฟ 220 โวลต์ 32 แอมป์นะ สายไฟจะร้อนมากนี่สแกนเห็นโอ้โห 40 กว่าองศา เรามาดูตัว On Board Charger กันบ้าง สแกนไปที่ 8 in 1 ของ BYD จะเห็นว่าอุณหภูมิของ On Board Charger ที่อยู่ข้างในเนี่ย 40 กว่าองศาแสดงว่ามันร้อนและทำงานจริงๆ ไม่อยากจะนึกภาพนะวันหนึ่งมันทำงานประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวันเพราะเราต้องชาร์จรถทุกวันอยู่แล้ว มาดูฝั่ง DC Home Charger 7 กิโลวัตต์กันบ้างนะ นี่เสียบชาร์จให้ดูนะ สแกนตรง On Board Charger จะเห็นว่าอุณหภูมิอยู่แค่ 30 องศาเท่านั้น ไม่ค่อยร้อนนะเพราะว่ามันชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่โดยตรง แถมสายไฟก็ไม่ร้อนเพราะว่าจ่ายกระแสอยู่ที่ 17 แอมป์เท่านั้น และแรงดันไฟอยู่ที่ 400 กว่าโวลต์นะครับ แต่จะไปร้อนที่ตัวเครื่องแทน เพราะตัวเครื่องมี power module ในการแปลงจาก AC เป็น DC High Volt ชาร์จเข้ารถสู่แบตเตอรี่โดยตรง ดังนั้นสำหรับใครที่อยากยืดอายุการใช้งานรถ EV โดยเฉพาะ On Board Charger ที่พังก่อนนะ แนะนำเลย DC Home Charger 7 กิโลวัตต์นะ ชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่โดยตรง ยืดอายุการใช้งานของตัว On Board ไปอีก 1 เท่าตัว ใครสนใจนะ สามารถดูรายละเอียดในคอมเมนต์และลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย